สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพรสี แชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพรสีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคมเนาะจ้าพี่น้องจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพรสีก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพรสีนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพรสีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพรสีก็ คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็บ่เว้าหลายยายห่างจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า อันนี้เป็นแนวทางแลนบนล่างของแอดวิรัตเนาะจ้างวดนี้มาแปลกจ้าพี่น้องจ้าแอดวิรัตเพิ่นบอกว่าแลนข้างเทิงและข้างล่างโตเดียวกันเนาะจ้าแลนหาว่าสันจ้าพี่น้องจ้ากับพิจารณาเป็นแนวทางเลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางบ่เว้าหลายดอกเจ็บข้อว่าสันจ้าเพิ่นว่างวดที่แล้วเพิ่นให้ วิ่ง7บนเนาะจ้ะให้71มา3ตัวเพิ่นให้175ว่าสันพี่น้องแต่ว่าออก17เนาะค่ะเนาะ งวดนี้เพิ่นบอกว่าวิ่ง8ว่าสัน8กับ7ว่าสันเนาะค่ะเนาะเพิ่นบอกว่า2ตัวมี85 87 3ตัว3ตัวเพิ่นมี287เนาะจ้ะเน้นๆก็คือ87กัน75ว่าสันจากแนวทางของบ่หลายดอกเจ็บคอว่าสันจ้าเพิ่นว่าเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางของแอดสมเนาะจ้าแอดสมเพิ่นบอกว่า3ตัวเพิ่นงวดนี้มี720 2ตัว0220เนาะจ้าแต่ว่าตัวรองเพิ่นก็สิเป็น827 120และ721เนาะจ้าเพิ่นบอกว่า6กับ9ตัวเดียวกันเด้อว่าซั่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางปู่ธุดงค์ปริศนาว่าซั่นจ้า เอาตะเลขเด่นเพิ่นเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ตัดตอนเลยเนาะพี่น้องเนาะบนเด่น9ว่าซั่น2ตัวถึงคือ26 27 29 96 97แต่ว่าเน้น27ว่าซั่นข้างล่างแลน2กับ4เนาะจ้าพี่น้องล่าง29 49 48 27เน้น29เนาะจ้าเพิ่นก็บอกว่า3ตัวบนเพิ่นก็มี562 352กันบนล่าง05 03ระวัง28ว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าก็พิจารณาคันยายไปสีขยายภาพหรือว่าเฮ็ดอีหยังบ่ถูกใจ ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทาง2ตัวตรงๆมาบนก็ได้มาล่างก็ได้เนาะค่ะเนาะเพิ่นบอกว่า34 35 44และ45เพิ่นบอกว่าคันมักกะจวดจัดจัดไปจ้า ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางแรงเลขแลนสายสุโขทัย วิ่ง7ร้อยล้านว่าสั่นสายสุโขทัยเนาะจ้าพี่น้องจ้าเคยเห็นเลขวิ่งสายนี้บ่คันผู้ใดเคยเห็นเลขวิ่งสายนี้คอมเมนต์เข้ามาบอกยายไพศรีแน่เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางเน้นๆของอาจารย์กุยเซาะกาวเนาะจ้า มาเบิ่งว่าเพิ่นเน้นหยังมาให้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเน้นมาให้เพิ่นบอกว่าบนแน่ๆก็คือ162 172 2ตัว62 72โตกันก็คือ5 87และ87เนาะจากข้างล่างแน่ๆก็คือ36 37 46 47จัดเต็ม36กับ37ว่าสั่นจากแนวทางของอาจารย์กุ้ยเสาะกาวเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางเด่นหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยของแอดสายลมเหนือเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าเลขเด่นข้างเทิงงวดนี้คือ1 3 5 6 7 9มาได้ทุกหลักว่าสั่นจ้าพี่น้องจ้า ปักบ่เบิ่นเพิ่นบ่ปักหลักนะเนาะค่ะเด่นบนไม่ปักหลักของแอดสายลมเหนือแค่นั้นเนาะพี่น้องเนาะเว้าง่ายๆเนาะค่ะต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางอันนี้ดับทุกหลักของแอดเวียงพิงเนาะจ้ะดับหนึ่งทุกหลักข้างเทิงว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวเลขเด่นบานพี่น้องจ้าเด่นมาได้ทุกหลักของแอด KE เนาะจ้ะ098มาได้ทุกหลักข้างเทิงว่าสั่นจ้าจากแนวทางแอด KE เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้แนวทางของFC ยายไพศรีเพิ่นบอกว่าเลขเด่นข่อยคือเป็นเลขดับอีกแล้วว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าฝากให้ในเด้อยายเอ้ยว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าฝากนำในยายว่าสั่นเพิ่นซื้อแอดปูนาเนาะจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นบอกว่าฝากเลขนำในยายว่าสั่นเพิ่นบอกว่า80 81 82 90 91 92 00 01และ02งวดที่แล้วเขาอยู่เด้ว่าสั่น17ว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะการพิจารณาเป็นแนวทางใดขอขอบคุณที่แบ่งปันข้อมูลแนวทางมาเนาะค่ะเนาะแอดปูนาเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทาง3ตัวบนของแอดนำพูเนาะจ้ะงวดที่แล้ว3ตัวบนแอดนำพูเพิ่นเข่า417เนาะจ้ะพี่น้องจ้า417ตรงๆเลยพี่น้องเนาะเพิ่นมีหลักลอยดีเนาะจ้ะเฮามาเบิ่งจางวันนี้ว่าแอดนำพูเพิ่นให้อีหยังเฮามาแน่เนาะค่ะเนาะ แอดนำพูเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าเด่นที่สุดก็คือหลักร้อยของเพิ่นเด่น5เนาะจ้ะ515 516 517 518 519 510 525 526 527 528 538 529และ530อันนี้คือ3ตัวตรงๆของแอดนำผู้เนาะค่ะพี่น้องจ้าค่ะผู้ใดมักแนวทางเพิ่นแคปหน้าจอจวดจาดฝาดเบิ่มได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางค้นพบเทิงว่าสันจ้าเพิ่นว่าค้นพบบนของแอดชายกุลได้ไปซีกระลงไห้เบิงอยู่เนาะค่ะชุดนี้เนาะ มาข้างล่างตรงๆ61แต่ว่าข้างบนมาตกกลับเนาะจ้ะ71มาตามต่อจากคนพบบนงวดนี้ของแอดชายกูลคือ 43 48 45 78 73 75 68 63 และ 65 จากแนวทางคนพบหรือคนพอข้างเทิงของแอดชายกูลเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า นี่เป็นแนวทางของแอดต้อมเนาะจ้าต้อมตำเจริญว่าซั่นงวดที่แล้วเพิ่นให้มาเลขเด่นบนเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เพิ่นให้เขา17เนาะจ้าพี่น้องเลขเด่นเพิ่นเลขพ่วงเพิ่นก็มี17เนาะจ้างวดนี้เลขพ่วงเพิ่นมี59027 2ตัวเพิ่น25 28 59 3ตัวคือ027 27 59 25และ39จากแนวทางของอาจารย์ต้อมจำเจริญเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางอนุวัตเลียงแจ้งว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นให้มาเนาะพี่น้องเนาะข้างล่างแลน5กับ2ว่าสั่นข้างเทิงแลน0กับ9ว่าสั่นจ้าเพิ่นว่ากะพิจารณาเป็นแนวทางใดมาได้10หน่วยเด้อว่าสั่นอันนี้ล่างมาตัวใดตัวหนึ่งครับว่าสั่นเพิ่นว่าก็ขอขอบคุณแนวทางเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางผีเสื้อเทวดาให้โชค มาเบิ่งฟังทางนี้ก่อนเพิ่นบอกว่าหลักหน่วยล่างเนาะจ้าเนาะหลักหน่วยล่างงวดที่แล้วเข้า1เนาะจ้าพี่น้องจ้าออก61เนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่า0 1 2 3 9มาตัวใดตัวหนึ่งหลักหน่วยล่างว่าซั่นมาเบิ่งฟังทางนี้เนาะค่ะพี่น้องฟังทางนี้เพิ่นบอกว่า หลัก10บนเนาะจ้ะหลัก10บนงวดที่แล้วบ่เข้ามา7หลักหน่วยว่าซั่นจ้ะแต่ว่ามาเบิ่งงวดนี้จ้ะ10บนคือ0 1 2 4 9พี่น้องจ้าพิจารณาแคปหน้าจอไปเป็นแนวทางได้10บนและหน่วยล่างของแนวทางของผีเสื้อเทวดาให้โชคเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางของแอดสายฟ้าเนาะจ้ะแอดสายฟ้าเพิ่นบอกว่า3ตัวเอา2ตัวเพิ่นก่อนเนาะจ้ะ2ตัวมี13 14 15 16ตัวกันคือ17เนาะจ้ะแล้วก็03 04 05 06กัน07 3ตัว730 731 740 741 360 361 460และ461จากแนวทางแอดสายฟ้าเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางมังกรนาคราชสันจ้าเพิ่นว่าเนาะชุดสรุปว่าสันพี่น้องชุดสรุปเพิ่นบอกว่า527 027 207 507 502เนาะจ้ะ2ตัวก็20 25 27 50 57 70อ่านเลขผิดขอโทษขออภัยหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง10หน่วยบนว่าสั่น ขาด5 2 7ว่าสั่นเดินยาวเลยขับว่าสั่น10หน่วยบนเนาะจ้ะเนาะ10หน่วยบนมาได้10หน่วยบนงวดที่แล้ว เพิ่นให้เข้า17เนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นบอกว่า 890 13465 257ไม่มีว่าสันจ้าเพิ่นว่าเนาะก็พิจารณาเป็นแนวทางจากแนวทาง 10 หน่วยบนแอดวิลัดเนาะจ้ะเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางหลักร้อยของแอดคิดเนาะจ้ะแอดคิดเพิ่นบอกว่าหลักร้อยเพิ่นงวดนี้งวดที่แล้วเพิ่นได้มา4เนาะจ้ะแอดคิดเลขวิ่งเพิ่นก็แม่นอยู่เนี่ยค่ะเนาะเพิ่นบอกว่างวดที่แล้วหลักร้อย4ว่าซั่นจ้างวดนี้หลักร้อย5 5ตัวเดียวกันกับของแอดน้ำพุเด้อนะจ้ะแอดน้ำพุเพิ่นก็ได้หลักร้อย5มาคือกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็พิจารณาเป็นแนวทางได้ เนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางดาวบนฟ้า3ตัวตรงๆว่าสั่นเนาะพี่น้องเนาะเฮาปิดท้ายด้วยแนวทางดาวบนฟ้านี่แหละเนาะค่ะเนาะเพิ่นบอกว่า 3 ตัวมี 275 270 281 และ 670ว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าจากแนวทาง 3 ตัว ตรงๆข้างเทิงงวด 16 กรกฎาคมเนาะจ้าเนาะจากแนวทางดาวเทิงฟ้าว่าสั่นท้ายคลิปนี้ยายไพศรีกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆสุขผู้สุขคนเนาะจ้าคันยายไพศรีอ่านตัวเลขผิดก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพศรีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า